ก็อยู่ประมาณจะ140แล้วครับ
ครับผม
ท้ายนะครับ
เกษตรกล้วยๆก็สูง165นะครับ ตอนนี้ ดูนะครับ
ดีไม่ดีมันจะถึงเกือบ140แล้ว
นั่นนะครับผมว่า
ผมวัดตั้งนานแล้วครับ วัดได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้ว
จะทับดึง ก็สูงขึ้นสูงขึ้นนะเนาะอย่างว่านะครับตัวขาแข้งขา
ครับสูง ขา เขาดีขายาว
อย่างนั้นเราก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆนะครับสำหรับ ควายสาวนะครับ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเร็วนะครับช่วงอันนี้ปีกับ4
เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ ครับ
เดือนเองนะครับผม
ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ซื้อมาช่วงประมาณสัก3 ปีกว่าแล้วครับ แต่เขาไม่เคยมีท้องมาผมก็มาท้องอยู่กับผมอีกตัวหนึ่งก็ไปได้ตัวผู้
นะครับ อ่าฮะ
คือผมเอาไปฝากกับพี่วิมา
อ่าฮะ
ที่อยู่ นครนายกนะครับ
ครับผม
เอาไปฝากให้แกผสมให้ผสมผาปังไว้
อันนี้กำลังท้องอยู่
ตอนนี้ผสมเทียมป๋าปังเหมือนเดิมครับท้องป๋าปังอยู่5 เดือนกว่าจะเข้า6 เดือนแล้ว
เอาแล้วนะครับก็ถือ
ครับ
ได้เลือดปลาปังนะครับเราจะได้มา
ครับ
ลุ้นกันนะครับ ตอนนี้5 เดือน6 เดือนแล้ว
ครับ
ก็อีก5 เดือนเนาะ
ครับอีก
ประมาณต้นปี
ครับประมาณนั้น
นะครับ ปี66นะครับ เราก็ ต้องมาติดตามกันนะครับ
ครับ
สำหรับแม่สีแพรนะครับ
สีแพร
สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยๆพามาดูควายงามนะครับ เมืองสารคามนะครับ เราจะพลาดไม่ได้นะครับมาฟาร์มนี้นะครับ เรามาติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปที่แล้วเราให้ดูนะครับ แต่วันนี้เราจะให้ดูตัวไหนก่อนเดี๋ยวก็ต้องเจอกับเจ้าของฟาร์มเขาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะท็อปแนะนำตัวหน่อยครับ อีกทีหนึ่ง
ครับผมชื่อธีรพงษ์จันคำนะครับ
ครับ
ครับผมชื่อเล่นชื่อท็อปครับอยู่ แผ่นดินฟาร์มครับตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
ครับเราก็เคยมา
ครับผม
คุย กันรอบแล้วเนาะนะครับวันนี้นะครับ
ครับผม
เรามาอัปเดตให้กับพี่น้องท่านผู้ชมดูนะครับว่า อันนี้ก็กลุ่มเด็กน้อย
อันนี้เป็นกลุ่มเด็กครับอันนี้เพิ่งคลอด้
โอ นะครับ
ได้40 กว่าวันนะครับ
กลุ่มเด็กน้อยสนามเด็กเล่นเลยนะครับ เอา นะครับ ก็มีทั้งเผือกมีทั้งดำนะครับ มีทั้ง ลูกครึ่งนะฮะตอนนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับฟาร์มเสี่ยท็อปนะครับ มีให้ทุกคนได้ชมได้ ศึกษากันนะครับเอา
อันนี้เป็นแม่สาวครับเป็นแม่สาว
วันนี้ มาดูแม่สาวนะครับ
ครับ
แม่สาวตัวนี้
ครับ
นะครับ ชื่อแม่อะไรครับเสี่ยท็อปครับ
ชื่อซันนี่ครับ
แม่ซันนี่
ครับเป็นลูกของเจ้าซันครับ
อ๋อลูกสุซัน
ลูกเจ้าซันครับ16 เดือนครับปี4 เดือนตัวนี้
ปีกับ4 เดือนนะขวบเศษๆเนาะ
ครับ
เป็นสาวน้อยฟันน้ำนมลูกของ
น้ำนมลูกของเจ้าซันครับ
พ่อซัน เจ้าซันนะครับ โอ้กำลังจะขึ้นเลยครับผมตอนนี้
กำลัง จะเป็นสาว
กำลังจะเป็นสาวนะครับ
กำลังจะมีเนื้อมีหนังครับ หน้าอกกำลังมา ตัวนี้อัตลักษณ์ดีครับ
โอ้
สวย
ครบนะครับอัตลักษณ์ครบหน้าสวยนะครับวงเขาอันนี้วงเขาอะไรเนาะ
มีตาแต้มแก้มจ้ำด้วยครับมีอ่องสอง
สองอ่อง
แข้งขาใหญ่ครับตัวนี้
ค่อนข้างจะสูงเอาการนะครับเนี่ยครับ
ครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อซันนี่ครับ
ซันนี่นะครับลูกของเจ้าซันนะฮะ14
ครับชื่อซันนี่ ลูกของเจ้าซันครับ
เดือนนะครับ14
ครับ
เดือนก็
ปี6 เดือนครับ เอ้ยปี 4 เดือน
ปี 4 เดือนนะครับ
16 เดือน
16 เดือน
ครับ
นะครับอันนี้เขา
จะเข้า
ได้พ่อมา
17 เดือนก็วันที่18นี้ครับ
นะครับผม
จะถึง สวยครับ
ดูหน้าครับดูหน้าให้ผู้ชมดูหน้าครับ
กะโหลกกะโหลกดี
หน้าสวยครับกระบาลเขานะครับ
เชื่องครับ
วงเขา นะฮะ ก็ค่อนข้างจะเชื่องเนาะ
ครับเชื่องครับ
น่ารัก
เป็นควายที่ยาวครับยาวตัวนี้ยาว
แต่เราเดินสายประกวดแล้ว
ยังครับยัง
ยังเนาะ กำลังทำเนื้อทำตัวอยู่เนาะ นะครับนะหมุนให้ดู เหยียบสาย นะฮะ
ผมก็ยังไม่ค่อยได้ ผูกเชือกเท่าไหร่ส่วนมากก็จะปล่อยเลยก็จะ
ก็เลี้ยงธรรมชาติใช่ไหมครับ
ปล่อยไปกับเด็กๆนะครับ
เพราะว่ากลุ่มควายเด็กๆของเสี่ยท็อปค่อนข้างจะเยอะ <laughs> รวมแล้วกี่ตัวไม่รู้ตอนนี้
ครับ รวม8 ตัวแล้วครับตอนนี้
8 ตัวนะครับผม เขาสวยจริงๆครับ อย่า
สั้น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 
ก็จะผิดกินเนาะเกษตรก็
จับได้ครับจับได้จับได้
จับได้
จับได้ครับไม่
โอเค
นะครับ
อ๋อนี่ครับ
ได้ครับ
นี่แหละครับ ก็กล้องก็ให้ดูนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นกันนะครับ
น่าจะเกิน150ครับตัวนี้เต็มควายมาเกิน
เกิน 100นะฮะ
150ครับ
ตอนนี้เท่าไหร่ครับเสี่ยท็อปที่วัดมา
ผมวัดตอนนั้น130 34 35นี่แหละครับ
อ๋อนี่ครับดู
แต่ท้ายเขาก็อยู่ประมาณจะ140แล้วครับ
ครับผม
ท้ายนะครับ
ก็เสร็จกล้วยๆก็สูง165นะครับตอนนี้ ดูนะครับ
ดีไม่ดีมันจะถึงเกือบ140แล้ว
นั่นนะครับผมว่า
ผมวัดตั้งนานแล้วครับ วัดได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วแหละ
เสี่ยท็อปดึง ก็สูงขึ้นสูงขึ้นนะเนาะอย่างว่านะครับตูดขาแข้งขา
ครับสูง ขา เขาดีขายาว
อย่างนั้นเราก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆนะครับสำหรับ ควายสาวนะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเร็วนะครับช่วงอันนี้ปีกับ4
เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
เดือนเองนะครับผม
ครับ
ตอนนี้การเลี้ยงของเสี่ยท็อปเรา
น้องสันนี่
บริหารจัดการยังไงครับอย่างการเลี้ยงตอนนี้ครับ
ตัวนี้ก็มีอาหารเสริมครับตัวนี้ก็กินวันละประมาณ
อย่างควายสาว อ่า
กิโล
ประมาณ
ครึ่ง
เช้าเย็นอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ครับกินตอนเย็นอย่างเดียว
อ๋อตอนเข้าคอกตอนเย็นอย่างเดียว
กินตอนเย็นอย่างเดียวก่อนตอนเข้าคอกอย่างเดียวเย็นๆอย่างเดียว
แล้วการเลี้ยงนะครับก็เช้ามา
ก็หญ้าปกติก็คือผมจะปล่อยเลยตัวนี้
ปล่อย ตัวนี้จะปล่อย
ปล่อย ไปกับพวก
อ่า
เด็กๆเลยครับก็จะไม่ผูกล่าม
อ่า
ครับ
ก็คือเต็มที่เลยกับ
ครับกินก็จะกินตามบริเวณนี่แหละครับที่
ครับ
อยู่ข้างล่างนี่
ช่วงสายช่วงอันนี้เราก็เข้ามา
ก็เข้าคอกเองตัวนี้เขาจะมีคอกของเขาเอง
อ่า อ๋อ ครับ
หยด
นี่แหละครับก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ครับไม่ได้ขังคอกอะไรมากมาย
อ่า อ่า มีโปรแกรมที่จะเดินสายประกวดไหมครับ
อันนี้ไม่มีครับเพราะผมไม่มีเวลา
อ๋อ อ๋อ
ครับไม่มีเวลาแล้วก็เลี้ยงไปครับ
ก็ทำราชการอยู่เนาะ
ครับไม่มีเวลาทำไม่มีเวลาทำก็หยุดแค่เสาร์อาทิตย์ก็พรุ่งนี้
เออ เออ นะฮะ
ก็ถึงจะได้ทำได้ดูอยู่กับควายเต็มที่
นี่ครับดูครับ เต็มเต็มนะครับผม
ปล่อยไปแล้ว
อ่า เป็นยังไงบ้างครับกับการที่เรามาเลี้ยง ควายสายพัฒนาอย่างนี้ครับผม
มันมีความท้าทายนะครับบางทีมันเป็นอีกเรื่องนึง
อ่า อ่า อ่า
มันบางคนเขาก็จะคิดว่ามันจะประสบผลสำเร็จเลยมันบางทีมันก็ยาก
ครับ
ครับบางทีมันก็ยาก ถ้าสำหรับคนที่มีแม่พันธุ์
อืม
ที่มันใหญ่มันใหญ่อยู่แล้วมันก็ไปง่าย ครับแต่สำหรับคนที่แม่พันธุ์
อืม กำลังพัฒนา
ที่กำลังพัฒนาจริงๆอ่ะมันก็บางตัวถ้าออกมายีนมันตรงกันพันธุกรรมตรงกันมันก็ไปได้เลยก็มีครับมันบอกไม่ถูก
อืม ครับ
มันไม่มีอะไรตายตัว 100%
อืม อย่างที่เขาว่าบิด ก็คือเอาพ่อใหญ่ๆพันธุกรรมใหญ่ๆมา
ครับ
เป็นไปได้ไหมครับกับควายบ้านๆเราที่
มันก็เป็นไปได้ครับ
มีโอกาสเหมือนกันใช่ไหม
มีโอกาสจะโตใหญ่เหมือนกันครับ
แต่ต้องใช้เวลาอย่างไร
ครับมันมีโอกาสจะโตครับบางตัวมันก็โตเลย
อืม
บางตัวก็โตเลยครับ
ดูวงเขาของ อ่ะ
อันนี้สีแพรครับ
แม่สีแพรนะครับ
ครับผม
ตอนนี้แม่สีแพรเราเคยให้กับท่านผู้ชมดูครับ
ครับตัวนี้
เป็นควาย ดัง แม่แรกแม่แรกแม่ดังในเดิมของ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัวที่ซื้อมาช่วงประมาณสัก3 ปีกว่าแล้วครับ
อืมนะครับ
แต่เขาไม่เคยมีท้องมาผมก็มาท้องอยู่กับผม
อืม
ตัวหนึ่งก็ไปได้ตัวผู้
อ่าฮะ
คือผมเอาไปฝากกับพี่วิมา
อ่าฮะ
ที่อยู่ นครนายกนะครับ
ครับผม
เอาไปฝากให้แกผสมให้ผสมผาปังไว้
อันนี้กำลังท้องอยู่
ตอนนี้ผสมเทียมป๋าปังเหมือนเดิมครับท้องป๋าปังอยู่5 เดือนกว่าจะเข้า6 เดือนแล้ว
เอาแล้วนะครับก็ถือ
ครับ
ได้เลือดปลาปังนะครับเราจะได้มา
ครับ
ลุ้นกันนะครับตอนนี้5 เดือน6 เดือนแล้ว
ครับ
ก็อีก5 เดือนเนาะ
ครับอีก
ประมาณต้นปี
ครับประมาณนั้น
นะครับปี66นะครับเราก็ ต้องมาติดตามกันนะครับ
ครับ
สำหรับแม่สีแพรนะครับเป็นแม่ตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง
สีแพร
อ่างเนาะ
ใหญ่ครับตัวนี้
ใหญ่นะครับ
เป็น
ความสูงเขา
153 54ครับ ครับ
โอ้
ครับ เป็นลูกของปานสุรินทร์ตัวนี้ครับ เป็นลูกแท้ๆของปานสุรินทร์เลย
วงเขาเขาเนี่ยครับ ที่เอามานี่ชอบตรงไหนของสีแพรนะครับตรงนี้
สีแพรเป็นควายที่ใหญ่ครับเป็นควายที่ใหญ่แล้วก็มันเป็นควายที่มันโครงสร้างดี โครงสร้างดีเป็นควายดั้งเดิม
ครับ
ครับ ซึ่งพันธุกรรมของปานสุรินทร์นี่มันหายากเต็มที
ครับ
ส่วนมากก็จะมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยที่ยังหลงเหลือนะครับ
ครับ
แต่จะอยู่ฟาร์มดังๆทั้งนั้นนะครับ
แต่ตอนนี้มาอยู่กับเราแล้วนะครับก็อยู่กับของแผ่นดินฟาร์ม
แค่ ครับผม ครับ
ก็ จ่ายลูกให้1ตัวแล้วนะครับ1 ตัวแล้ว
ได้หนึ่งตัวแล้วครับตัวที่สองก็อยู่ในท้อง
นะครับนั่นแหละเราจะได้มาติดตามลูกของสีแพรกันนะครับอันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำมาครับก็ ธรรมชาติเนาะเขาก็มุดดินเล่นดินกันธรรมดานะครับผม
ครับ ธรรมชาติครับธรรมชาติ
เอาแบบกันจะๆนะเห็นกันตรงๆนะครับไม่ได้เมคไม่ได้เลยครับผมลองดูครับท่านผู้ชมครับความใหญ่เนาะความอ่างเนาะอันนี้ทั้งใหญ่ทั้งอ่างเลยเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
แต่จะเป็นควายที่เขาจะกลัวคนหน่อย
อ๋อนะครับเอาเกษตรกล้วยๆก็ผิดกินนะครับผม
ต่างกิน ครับ แต่ก็ไม่ได้ดุนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนมากก็จะดุกับควายกันเองนี่แหละ ครับแต่กับคนนี่ก็ไม่ได้ดุ
ครับ ก็เห็นวงเขาก็น่ากลัว <laughs> แต่ไม่ได้ดูขนาดนั้นโอ้โหอันนี้เขาเรียกวงเขาเลยครับ
อันนี้คือวงเขา ยาวก็จะประมาณสัก70-80 เซนนี่แหละครับ70 เซนได้อยู่
เขาเรียกวงเขาอะไรครับ
วงเขาน่าจะเป็นวงเขาอุ้มบาทหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้สันทัดเท่าไหร่ไม่ได้ศึกษาจริงๆพูดจริงๆเลยนะครับส่วนมากก็เลี้ยงไปเลย
นะครับ ครับ นะครับผม ถือว่า
เลี้
สวยครับเนาะ
ยงใหญ่ไปเลยเลี้ยงตัวที่มันใหญ่เอาที่ใหญ่ไว้ก่อน
โอ้ดูดิ
เพื่อมันจะพัฒนาไปได้ง่ายกว่ากัน
ดูอกเนาะ
ครับ
อัตลักษณ์ครบเลยสีแพรจะชัดเจนเรื่องอัตลักษณ์เนาะอก
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องอกมะพร้าวใหญ่ ขาใหญ่เนาะครับผมแล้วอ่างใหญ่
ใหญ่
ค่อนข้างจะครบสูตรเลยนะสำหรับแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับ
แม่บอก
อันนี้ก็เรามาลุ้นกันเนาะ
ครับ
ว่า สีแพรกับป๋าปัง
ครับ
นะครับ จะเป็นยังไงครับลูก
คือผมผสมปังไว้หลายตัวนะครับสี่ตัว
ครับ
ตัวสีแพร
อ๋อตอนนี้ ครับผม
แล้วก็ไอ้แม่นี้
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือทับทิมอยู่ในคอกทับทิมนี่ผ่านไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
ส่วนมากผมก็จะใส่แต่ปังอย่างเดียวเลยแต่ตัวอื่นก็คงจะเป็นปีหน้าเพราะน้ำเชื้อที่ผมได้มามันเหลืออยู่3-4
ครับ
หลอดพอดี
อ๋อตอนนี้คือเอาเป็นล็อตของป๋าปัง
เอาเป็นล็อตของปลาปังไปเลย
ก็คือจัดเซตระบบของฟาร์มเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ แต่เพราะว่า ถ้าน้ำเชื้อที่มันวิ่งดีมันก็ผสมติดง่าย
ครับ ครับ
ครับเราก็ไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมาย
หางยาวเนาะหางพั่วยาวจัง
หางช่วงนี้มันหางมัน แรงมันเยอะครับมันก็เลยอยากจะหลุดไป
ครับ อันนี้เป็นฤดูกาลของเขาเลยใช่ไหม
เป็นฤดูครับเดี๋ยวแป๊บนึงเข้าฤดูหนาวนี่ก็จะเริ่ม ผัดขนแล้วครับตอนนี้
ครับผม
ครับ
โอเคครับสำหรับ
ครับ
แม่สีแพรนะครับเราก็มาติดตามชมนะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเนาะ
ครับ
ว่าสีแพรจะจ่ายลูกของปาปังเป็นอย่างไรโอ้โหดูความใหญ่ความอลังการความใหญ่ความยักษ์เขานะ <laughs> นี่แหละครับ ก็เป็นแม่ควายอีกตัวหนึ่งครับของแผ่นดินฟาร์มนะครับ
ถ้าสมมุติว่าเราขายไปนี่หาซื้อแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยว
เนาะ
ถ้าต้นทุนต่ำนี่ไม่ได้เลย
ใช่ครับ ถ้า150กว่าราคาตอนนี้ครับมัน
มันก็แล้วแต่ตัวนะครับมันก็เป็นตกเป็น
ใช่
2-3 ล้านนะครับบางที
ใช่ครับผมมันหายากเนาะ
ครับ หายากครับ
ปล่อยกันเลยครับนะครับ นะครับใครอยากมาดูมาชมครับความงามครับความใหญ่ความยักษ์ของสีแพรนะครับ ก็มาดูได้ที่ฟาร์มเลยนะครับเสี่ยท็อปก็
ก็ยังรอความสมบูรณ์อยู่นิดนึงครับพอดีเพิ่งจะตั้งท้องไป แล้วก็ลูกก็ได้ปีหนึ่งแล้วก็ยังไม่หยุดนมเลยตอนนี้ผมก็จะแยกคอก
อ๋อก็คือลูกยังดูดนมอยู่
ยังดูดนมอยู่ครับ
อ๋อเขาแปลว่าให้น้ำนม ไม่ห่วง
ให้ลูกกินนมนานแล้วก็ไม่ดุลูกด้วยครับตอนนี้คือต้องแยกลูกเอา
อืม
นี่แหละปัญหาก็คือเขาก็เลยยังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ปกติเต็มที่แล้วก็จะใหญ่มากตอนนี้ครับ
ครับ อ๋อถือว่าเขาจ่ายนมลูกด้วยเนาะลูกเขาตอนนี้กี่
ครับ 12 เดือนเต็มแล้วครับ
12 เอาเข้าขวบพอดีเลยอยู่ไหนพอคิดได้ไหมครับ
ขวบพอดีครับ มันไปทางไหนแล้วไม่รู้ครับเมื่อกี้
เอาเดี๋ยวคอยดูกันนะครับผมเอาเราไปดูอีกแม่แล้วกันครับก่อนที่จะมืดนะ
ครับ ครับ ครับผม ครับก่อนที่จะมืด
ปล่อยสีแพรเลยครับ
มันนี่คอตันมันนี่คอ
มันกัด
มันจะเอา
กัดโผกัดโผเขา
นั่นแหละมันนึกว่า
กัดโผเขา
มันจะกินนมมั้ง <laughs> แม่เขาอยู่นี่เด้ <laughs> อันนั้นแม่สาว
ไปเยอะสิลูกสงสัยอยากอยู่นะมายก ไปอยู่ฟาร์มไทยแพน
นั่นนะครับ ลูกมะลิ
จ้องไว้ก็ได้ตัว
ฮะ ปล่อยเถอะ
แมน
ไหน เอาไปข้างแม่มันหลุด